ป่าในเทพปกรณัมตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์แล้วก็พุทธศาสนาในแถบชมพู ทวีปเราคงจะคุ้นเคยกันในชื่อของป่าหิมพานต์หรือบางคนอาจจะเรียกว่าหิมวันตามความเชื่อในระบุว่าตำแหน่งของป่าหิมพานต์นั้นอยู่ที่บริเวณรอยต่อของชมพู ทวีปแล้วก็เชิงเขาพระสุเมรุหลายคนจึงพยายามหาคำตอบว่าแล้วชมพู ทวีปเนี่ยคืออะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนกันแน่และถ้าหากว่าคุณ search หาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณก็จะพบกับคำตอบที่หลากหลายครับยกตัวอย่างเช่นชมพู ทวีปนั้นคือดินแดนของประเทศอินเดียเนปาลปากีสถานแล้วก็บังกลาเทศในปัจจุบัน
หรือว่าในบางแนวคิดค่ะก็บอกว่าชมพู ทวีปเนี่ยที่แท้จริงแล้วก็คือโลกของเรานี่แหละ เนื่องมาจากการตีความตามคำบรรยายเรื่องยอดเขาพระสุเมรุว่า คือยอดเขาที่เป็นหลักของจักรวาล ที่เนี่ยเป็นที่อยู่ของสิ่งมีวิญญาณในภพและภูมิต่างๆ ตั้งแต่นรกเดรัจฉานไปจนถึงมนุษย์นาคครุฑยักษ์มารคนทันฤาษีเทวดา โดยมีปลาอานนท์ว่ายอยู่รอบๆเขาพระสุเมรุอีกด้วย อย่าเพิ่งงงไปว่าปลาอานนท์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะ
เขาพระสุเมรุตั้งอยู่เหนือน้ำ 84,000 โยชน์ เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ มีหน่วยเป็นโยชน์นะคะ และมีภูเขาที่มารองรับชื่อภูเขาหิมาวลัย คือภูเขาของจักรวาลทั้งหมด หรือเรียกว่าเทือกเขาจักรวาล ในแต่ละจักรวาลก็จะมีพระอาทิตย์ พระจันทร์ ดาวดึงส์และมหาทวีปอีก 4 ทวีป และชมพู ทวีปที่เป็นโลกของเราก็จะเป็น1ใน 4 ของมหาทวีปนี่แหละค่ะ ตั้งอยู่ตอนใต้ของเขาพระสุเมรุ เป็นไงล่ะ โลกของเรายิ่งใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ย้อนกลับมาที่ป่าหิมพานต์ค่ะ ป่าหิมพานต์เนี่ยตั้งอยู่ในชมพู ทวีป ไม่ว่าจะด้วยแนวคิดอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าป่าหิมพานต์เนี่ยมีความกว้างอยู่ที่ 3,000 โยชน์งงอะดิ คือ 1 โยชน์เนี่ยเท่ากับ 16 กิโลเมตรค่ะ ถ้า 3,000 โยชน์เนี่ยก็จะเท่ากับ 48,000 กิโลเมตร เรียกได้ว่าใหญ่กว่าจังหวัดเชียงใหม่ทั้งจังหวัดอีกเลยนะเนี่ย เขาเชื่อกันว่านี่เป็นมิติที่ทับซ้อนอยู่บนโลกมนุษย์ main idea ของมันก็น่าจะคล้ายกับเมตาเวิร์สนั่นแหละค่ะที่เนี่ยเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ เทวดาบนสวรรค์สามารถมองเห็นและลงมาที่ป่าหิมพานต์ได้ ป่าหิมพานต์บางครั้งถูกเรียกว่าเขาหิมพานต์ค่ะ เพราะมีพื้นที่เป็นภูเขาที่สูงถึง 500 โยชน์ แล้วก็ประกอบไปด้วยยอดเขาถึง 84,000 ยอดค่ะ
ที่เชิงเขาของหิมพานต์นั้นมีต้นหว้ายักษ์ที่มีขนาดความสูงถึง 1,000 โยชน์หรือว่า 1,600 กิโลเมตรเลยทีเดียว สูงมากๆเลยนะครับและต้นหว้านี้เนี่ยเมื่อมีดอกก็จะส่งกลิ่นหอมเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อยู่ในป่าหิมพานต์ครับและยางของต้นหว้านี้เมื่อหยดลงมาจะกลายเป็นทองสุกปลั่งที่เราเรียกกันว่าทองชมพูนุชเมื่อคุณเดินผ่านต้นหว้ายักษ์เข้าไปจะกลายเป็นป่ามะขามป้อม ป่าสมอ และลึกเข้าไปอีกเนี่ยก็จะมีแม่น้ำใหญ่ถึง 7 สายด้วยกัน และถ้าหากว่าคุณเดินต่อไปก็จะพบกับพื้นที่ของป่าต้นว่าที่มีความกว้างถึง 4,000 วา และเมื่อผ่านป่าว่าไปครับก็จะกลายเป็นป่านารีผล ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมีความแปลกประหลาดอยู่ที่มีผลเป็นรูปร่างคล้ายกับมนุษย์เพศหญิงครับ
ถัดไปจากป่าของสาวๆนารีผลไปทางทิศตะวันออกจนถึงมหาสมุทร เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์และเป็นที่พักอาศัยของเหล่าผู้เฒ่า หรือบรรดาฤาษีค่ะ ผ่านป่านี้ไปจะมีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ถึง7สระ และสระเนี่ยจะมีขนาดใหญ่เท่ากันหมด กว้างและลึก 423,000 โยชน์ เส้นรอบวง 1,296,000 วา กว้างใหญ่ขนาดไหนคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขก็ไม่น่าจะเอาอยู่แล้วล่ะ โปรแกรมคำนวณจะต้องเข้าสนับสนุนแล้วนะคะณจุดนี้ และหนึ่งใน7สระที่เราได้ยินกันมากที่สุดก็คือสระอโนดาตที่ว่ากันว่าเป็นเสมือนยอดเขาของป่าหิมพานต์สระแห่งนี้ยังมีภูเขาอีก5ภูเขาที่มีความสูงถึง200โยชน์ล้อมรอบด้วยนะคะ และสระอโนดาตเป็นตาน้ำที่เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำของโลกหรือปัญจมหานาทีได้แก่คงคายมุนา อิราวดี มหิ และสรภูในสระอโนดาตมีท่าน้ำถึง4ท่าที่เทวดา นางฟ้า ฤาษี ทิพยาธรมาใช้แบ่งกันอาบน้ำ
ภูเขาที่โอบล้อมสระอโนดาตได้แก่เขาสุทัศนะ เป็นภูเขาและก็เทือกเขาสีทองสวยงามที่โอบล้อมสระมีเขาจิตตกูฏที่เป็นแก้ว7ประการ แล้วก็เป็นที่อยู่ของพญาหงส์ครับ ถัดมาคือเขาการกูฏหรือว่าผาดำที่เต็มไปด้วยนิลที่มีสีเหมือนกับดอกอัญชันครับ เขาคันธมาศเป็นแก้วที่เต็มไปด้วยพันไม้ที่ส่งกลิ่นหอม แล้วในคืนเดือนเพ็ญก็จะมีแสงสว่างที่สวยงามครับ ส่วนเขาไกรลาศนั้นเป็นเขาสีเงินที่มีส่วนที่ยื่นเข้าไปในสระอโนดาตเขาไกรลาศนั้นเป็นที่อยู่ของนางกินรีแล้วก็เป็นที่พักของพระอิศวรนั่นเองครับ
แล้วก็ยังมีอีกสระที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือสระฉัตทันตะค่ะ เป็นสระที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ล้อมรอบไปด้วยวงแหวนถึง 7 ชั้นด้วยกัน อารมณ์คล้ายๆกับสวรรค์ชั้น 7 ของพี่โจอี้บอยอะค่ะ แล้วก็ยังมีพืชตระกูลต่างๆ ได้แก่ป่าไผ่ ป่ามะขวิด ป่าขนุนสัมมะลอ ป่าไม้รังผสมขนุนหนังที่ผลของมันเนี่ยใหญ่ถึง 2 คนโอบเลย คือว่าลูกเดียวเนี่ยอิ่มกันทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีป่ากล้วยที่ลูกใหญ่เท่ากับต้นขาของมนุษย์เลยนะคะ ป่าอ้อยอีก และสุดท้ายก็ยังมีพืชตระกูลแตงด้วยสระฉัตทันตะเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของพญาช้างที่เรียกว่าช้างฉัตทันตะด้วยนะคะพญาช้างที่เกิดที่นี่เนี่ยจะสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เยี่ยงกับดัมโบ้ในการ์ตูนของดิสนีย์เลย แล้วก็ยังมีบริวารถึง 8,000 เชือกด้วยกัน กระซิบนิดนึง ช้างอ่ะเขาเรียกเป็นเชือกไม่เรียกเป็นตัวนะจ๊ะ
นอกจากนี้ลึกลงไปจากป่าหิมพานต์อีก 8,000 วา ยังมีเมืองบาดาลที่เป็นที่อยู่อาศัยของนาคคล้ายโพรงขนาดใหญ่กว้าง 500 โยชน์ถ้ำหรือโพรงนี้ว่ากันว่าภายในมีกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์
ประดับด้วยทองคำเหลืองอร่ามและแสงสะท้อนของเพชรนิลจินดาตระการตาไปกับสายรุ้งม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
โอ้ยเล่าไปค่อนวันก็ไม่หมด ขอสรุปง่ายๆเลยแล้วกันว่าสวยงามราวกับสวงสวรรค์เลยทีเดียว ถัดจากนั้นช่วงเชิงเขาพระสุเมรุจะมีสระที่มีความกว้าง 500 โยชน์ล้อมรอบไปด้วยต้นงิ้ว มีความเชื่อกันว่าตรงนั้นเป็นวิมานของครุฑค่ะ เหล่าครุฑมักจะลงมาหาอะไรกิน แถวบริเวณเมืองบาดาลอยู่บ่อยๆค่ะ
และทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลคร่าวๆที่น่าสนใจของป่าหิมพานต์ป่าลึกลับในอีกมิติหนึ่งที่ทับซ้อนเชื่อมโยงกันระหว่างโลกมนุษย์แล้วก็สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ในป่าศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เนี่ยเต็มไปด้วยความลึกลับแล้วก็สิ่งมีชีวิตมากมายที่เหนือจินตนาการของมนุษย์
และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้จักกับสิ่งมีชีวิตในป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ
พวกเราจะมาเปิดป่าหิมพานต์กันทุกๆวันเสาร์ของสัปดาห์ ในรายการหิมพานต์ The Forest อีกหนึ่งคอนเทนต์ที่พวกเราตั้งใจทำเพื่อเพื่อนๆทุกคนค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย